นี่ครับกบ กบจักโตนี่
สอง
ปาดกบใหญ่ครับสองโตมีแต่ บ่แม่นน้อยๆเลยเดะ เราสิเฮ็ดเมนู กบไต้น้ำพะนะ เมนูแม่บ้านได้มาใหม่กบไต้น้ำ นี่ครับกำลังเตรียม ล้างเครื่อง
สวัสดีค่ะ ไปในนี้
โขลกตะไคร้หัวตะไคร้พริกหอม
กระเทียม
ข่ากระเทียม
ชูรส เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องไปเลย น้ำปลาร้า ชูรส เกลือ รสดี
สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้าบ่
ใส่หน่อยหนึ่ง
ใส่มันจะได้นัว
น้ำปลา ใส่หลายดอกสิเค็ม ต้อง บ่กล้าซิมตอนเอากบใส่ต้องซิมในนี่ก่อน กบใส่แล้ว ซิม
ปรุงรสชิมรสก่อนนะครับ น้ำปลาร้าเด้
ใส่ไปแล้ว ใส่อีกหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะเค็ม
โอ้อย่าใส่หลายเด้อ
อืมพอแล้ว เราก็จะเอากบมาใส่
กบลงครับกบสองตัวมัน เครื่องหม้อหนึ่งแล้วรส
ตัวใหญ่ แต่ตับมันว่ามันตับไก่ แล้วเราก็จะ
นั่นแหละเป็นเงาๆอยู่เนาะ
สะท้อนติ
เงาบังอหยังบ่
มีผักอีตูกับ มะกรูด
ใส่ไปเลยบ่อีตู
ใส่ไปเลยแล้วก็เฮ็ดไปเลยเทื่อเดียวมันเปิดอีก
หยัง
หยังลูก อิหยัง กะว่าสิเปลี่ยนจักสามน้ำ
อืม
ย้านมันบ่สุกเพราะมันตัวใหญ่
โอเค เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับว่ามัน ออกมาเป็นจั่งใด ครับ หนึ่งเอ่อกบไต้น้ำ น้ำลงไปเนาะปิดน้ำปิดไว้ แล้วก็สิหาละ เปิดแก๊สเลยครับ โอ้ยฟังเสียงคนม่วนเนาะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีป้าลุงครับสวัสดีครับโอ๊ตกับน้องออโต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ครับใหม่ก่อน
สวัสดีครับ ครับผม
ยิ้มหวาน
เอ้ย นะครับ น้ำข้างบน ไอตวนๆเหรอครับต้องเปลี่ยนน้ำเหรอครับ บ่สั่นใหม่ ทางน้ำออกก่อนครับ เพราะว่ามันจับบ่ได้เนาะ
อืม
ใส่น้ำลงไปแล้วครับ
เป็นไรเป็นไร
โอ้ นี่อันนี้น้ำที่สามแล้วครับ เพราะว่าเราใส่กะละมังน้อยมาเป็นฝาปิด มาปิดแทนหม้อเนาะมันก็เลยเอาออกยากมันต้องคอยเอาทัพพีตักออกครับ
หมอย้านมันบ่พอดี
หม้อบ่มีหม้องจับ
อืมย้านมันบ่พอดี
ให้ดู
อัน อีกมันแต่เปื่อยแล้วเด้ล่ะ อีกอีกเที่ยนึงบ่
เปื่อยแล้วมั้ง
เอาอีกเที่ยนึงบ่
แม่น เอาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าเพื่อว่ากบมัน มันใหญ่ กบมันตัวใหญ่แล้วนี่มันสิเปื่อยยากเนาะ โอเคอีกจักรอบหนึ่งบาดนี้พอเลย
น้ำน้ำพอบ่น่ะ
อายตวนๆแล้วบัด สุดท้ายเนาะ สามสี่น้ำแล้วเพราะว่าอายขึ้นเราก็ต้องเอาออกครับมันสิ ไหม้หม้อ
คิดว่าสิพอแล้วล่ะ
พอแล้ว
ปิดเนาะ
อืม
เออ เดี๋ยวตักน้ำออกก่อนบัด
นี่แหละครับผม
ตักน้ำ
น้ำออกก่อนจั่งยกมันจั่งบ่
ออกก่อนแล้วจัง ดู ถ้าบ่ทันสุกเราก็เฮ็ดต่อ บ่รู้ว่าสุก
สุกแล้ว เปื่อยแน่นอนตั้งแต่เราเฮ็ดอ่อมมือเราเฮ็ดคราวเดียว
หาแนวตักก่อน
อืม
เอาที่คีบมาคีบดิ
อืม
เป็นเป็น เนาะ
โอ้หอมตวนๆเลยครับ หอมกรุบเมฆเลย
ไปชิมดู
โอ้ บกน้ำบ่
พอดีเลยนั่น
เออน้ำกำลังเอาเจาะ
เกือบเอ้ยเกือบแม่นเนาะโอ้ยเปื่อยคักพุ่นน่ะ เอามาซิมมาซิม ให้พ่อครัวมาซิม เดี๋ยวเอาใส่ซ้อน
อืม เปื่อยครับ
เอา
เปื่อยแน่นอน
เอาตอนมันนำบ่ เดี๋ยวตักตอนมันให้นะ โอ้
ครับ
เอา ซิมโลด
ชิมก่อนนะ
เปื่อยบ่
เปื่อยอยู่